แรกนะเราใส่กระเทียม5กลีบ แรกตำกระเทียมให้ละเอียดก่อน ขั้นตอนที่สองใส่กะปิ กะปิที่แม่ใช้นะคะ กระเทียม5กีบใช้กะปิ1ช้อนชา ตำให้สองอย่างเข้ากันก่อน เสร็จแล้ววันนี้นะคะ เราจะใส่ไข่เค็ม ไข่เค็ม
หนึ่งลูก
ใส่ไป1ใบ ใส่ทั้งไข่ขาวไข่แดง แล้วก็ตำให้ละเอียด ทีนี้พริกที่เราจะใส่ก็เป็นพริกขี้หนูสวน ประมาณ25เม็ด ใครชอบเผ็ดมากใส่เพิ่ม ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วเราก็ตำไปอีก สีเขาเริ่มสวยแล้วนะคะ น้ำพริกกะปิไข่เค็มจะสีไม่ดำจะสีออกนวลๆ น้ำตาลที่เราจะใส่ไป น้ำตาลปี๊บ ประมาณ1ช้อนชา น้ำต้มสุกใส่ไป 1ช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนต้น เอาถ้วยอะไรใส่ล่ะ เอาถ้วยช่วยมา
เสร็จแล้วน้ำพริกกะปิไข่เค็มเต็มใบ น้ำพริกกะปิไข่เค็ม สูตรคุณยายนะคะ คุณยายเล็กค่ะ
โบราณ
น่าทานไหมคะ ลองไปทำทานดูนะคะ
นี่